สวัสดีครับ พบกับครูดิน Sathavorn จันทร์ผ่องศรีนะครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองสำหรับครูดินสอนวิ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำต่อจาก อี พี ที่หนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลย หรือว่าคนที่ห่างการออกกำลังกายไปนานแล้ว แล้วก็จะกลับมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งอีกนะครับ เมื่อ อี พี ที่หนึ่งเราแนะนำในเรื่องของการประเมินตัวเอง หรือการหาต้นทุนตัวเอง โดยการไปพบแพทย์ รวมทั้งในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการอบอุ่นร่างกายนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมที่จะใช้ในการอบอุ่นร่างกายเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นกิจกรรมอบอุ่นร่างกายโดยโดยตรงนะครับ แต่เป็นกิจกรรมหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งของการอบอุ่นร่างกายที่จะทำให้การเคลื่อนไหวด้วยการเดินหรือการวิ่งของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือง่ายขึ้น แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราป้องกันการบาดเจ็บที่เกิดจากการออกกำลังกายโดยการเดินหรือการวิ่งได้ครับ กิจกรรมในการเดินหรือการวิ่ง เราใช้กลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายของเราเนี่ยเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นกลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายของเราเช่นข้อต่อต่างๆ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆ ต้องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะทำให้การเคลื่อนไหวของเราง่าย และปลอดภัยจากการบาดเจ็บนะครับ สิ่งแรกที่ครูแนะนำเสมอสำหรับการอบอุ่นร่างกายที่จะต้องนำกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาเป็นองค์ประกอบในการทำกิจกรรมการออกกำลังกายหรือการอุ่นร่างกายเพื่อให้การวิ่งหรือการเดินของเราเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ง่ายก็คือการหมุนข้อต่อต่างๆนะครับ การเล่นการบริหารเหล่านี้เป็นกิจกรรมพื้นฐานที่ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งระดับไหนก็ตามมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้กลไกการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จะทำให้การวิ่งง่ายแล้วก็ส่งผลที่ดีต่อการวิ่งหรือการเดินนะครับ การหมุนข้อต่อต่างๆ เช่นการหมุนหัวไหล่นะครับ การหมุนหัวไหล่ นี่หมุนหัวไหล่ หมุนหรือหมุนแขนนะครับ ในแต่ละท่านะครับ ในแต่ละท่าทำท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นที่เรายังไม่คุ้นเคย อย่าต้อง อย่าไม่ต้องทำเยอะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาท่าที่มันมีเทคนิคซับซ้อน หรือท่าอะไรที่มันเป็นท่ายากๆ ทำจากท่าง่ายๆก่อนนะครับ เช่นหมุนแขนนะครับ หมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหลังห้าครั้ง สิบ ครั้งในช่วงแรกๆทำไปก่อนนะครับ หมุนหัวไหล่นะครับ ที่จะทำให้ข้อต่อในการ เคลื่อนไหวของแขนของไหล่ของเราดีขึ้น หมุนข้อมือนะครับ เอากิจกรรมง่ายๆครับ ทำกิจกรรมง่ายๆ ส่วนแกนกลางลำตัวคุณแนะนำให้หมุนท่อนบนนะครับ กางขาออกให้กว้างนิดนึงนะครับ หมุนท่อนบน หมุนเป็นวงกลมนะครับ ไปทางซ้าย ไปทางขวานะครับ หมุนไปข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ ให้รู้สึกเลยครับว่าการหมุนของเราเนี่ยทำให้การเคลื่อนไหวของเราคล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นนะครับ เข่านะ ไอ้เข่านี่ครูแนะนำนะครับว่าไม่ควรจะหมุนนะครับ ให้ใช้การโยกนะครับ ใช้การโยกเป็นเหมือนคล้ายๆกับบานพับนะฮะ ใช้การฉันโยกข้อเท้านะครับ แล้วก็คุณคงคุ้นชินกันกับการที่จิกปลายเท้าลงแล้วก็หมุนข้อเท้าใช่ไหมฮะทำง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆ ทำกิจกรรมที่เรา เราเคยทำในสมัยที่เราเรียนหนังสือตอนเด็กๆเรียนพละศึกษาหรืออาจจะฝึกในเรื่องของการ สร้าง balance ให้กับตัวให้กับตัวเราเองในการยืนด้วยเท้าซ้ายยกเท้าขวามากระดกปลายเท้าขึ้นลงนะ เห็นไหมครับทำง่ายๆนะครับยืนด้วยเท้าขวาบ้างยกเท้าซ้ายขึ้นมากระดกปลายเท้าขึ้นลง นะครับนี่ก็จะเป็นในลักษณะของการเคลื่อนไหวข้อต่อต่างๆซึ่งจะทำให้การเคลื่อนไหวในการเดินนะครับการเดินหรือการวิ่งของเราเนี่ยมี มีการกระตุ้นเตือนให้กับอวัยวะหรือข้อต่อต่างๆที่ต้องใช้ในการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่เป็นแขนเป็นลำตัวเป็นเข่าที่จะต้องรองรับน้ำหนักหรือเป็นข้อเท้าที่จะต้องรับน้ำหนักที่ในการที่ลงกระแทกกับพื้นหรือว่าแรงสะท้อนขึ้นมาจากพื้นก็จะมีการยืดหยุ่นตัวที่ดีแล้วก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการวิ่งก็ตามนะครับซึ่งจะส่งผลทำให้เรารู้สึกเลยครับว่าการออกกำลังกายนั้นไม่ยากแล้วก็ไม่เป็นเรื่องที่ลำบากกว่าที่เราคิดนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็สามารถนำไปทดลองปฏิบัติกันอย่างง่ายๆนะครับถ้าใครชอบใจนะครับในส่วนของการดูคลิปต่างๆของที่ครูดินกำลังแนะนำในขณะนี้ให้ช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์ให้กับครูด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใน อี พี ที่สามนะครับสวัสดีครับ